สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับคลิปนี้ครับเราอยู่กับการ์ตูนเรื่องมหาศึกคนชนเทพตอนที่ 106 ครับโดยตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นเหตุการณ์หลังจากที่ทางด้านซีโมนั้นได้รับชัยชนะในศึกนี้แล้วนั่นเองครับเราก็จะเห็นว่าซีโมนี่ก็หนักหนาสาหัสนะผมในศึกการต่อสู้ครั้งนี้นะ ชนะได้แต่ตัวเองนี่ก็เจ็บหนักอยู่นะครับผมมันเป็นความสามารถในการต่อสู้ของเขาเองที่ทำให้ตัวเขาเองนั้นก็ต้องได้รับความเสียหายไปด้วยนะครับโอ้เรียกได้ว่าตอนนี้นี่คือนอนหลับตาเคลิ้มไปแล้วล่ะครับในขณะที่เรากองเชียร์นั้นก็ดีใจร้องชัยโยโหฮิวขึ้นมาครับกองเชียร์ของซีโมก็บอกว่าโอ้โหซีโมชนะแล้วเจ้าปีศาจแห่งความตายเจ้าบ้าเอ้ยนายเนี่ยสามารถล้มเทพเจ้าได้จริงๆสินะซีมูน่าของพวกเราช่างเหลือเชื่อเหลือเกินนี่เลยนะคือมือ sniper ที่แข็งแกร่งที่สุดของมนุษยชาติเราซีโม โอ้โหเรียกได้ว่าได้รับเสียงเชียร์กันแบบล้นหลามครับแต่นั่นแหละครับเราก็จะเห็นว่าซีโมนี่แม่งก็ยังนอนนิ่งๆอยู่ครับผมไม่ขยับเขยื้อนเลยครับทำให้เรากองเชียร์เนี่ยก็เริ่มตกใจนะครับว่าเดี๋ยวก่อนนะ ซีโม่ทำไมมึงนิ่งอย่างนั้นซีบูน่าฮัลโหลเป็นอะไรกันแน่นะและตอนนี้หมาของซีโม่ครับก็มาเลียใบหน้าของซีโม่นะแล้วซีโม่นั้นก็บอกว่าโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่นั้นก็พอแล้วล่ะขอบใจมากนะอ่ะก็เอาเป็นว่าพอหมามาเลียเนี่ยเหมือนกับว่าทำให้ซีโม่เนี่ยได้สติลืมตาขึ้นมาแล้วล่ะครับแหมใจหายแวบนะกูนึกว่าซีโม่ตายปรากฏว่าดูแล้วซีโม่ก็ยังรอดอยู่นะครับทางด้านฝ่ายเทพเนี่ยก็เรียกว่าตกใจนะผมหน้าเสียกันไปตามๆกันครับที่เห็นว่าซีโม่รอดตายนะครับผมโลกิพ่ายแพ้ไปแล้วนะส่วนทางด้านแอเรสครับอยู่ดีเขาก็หัวเราะมีท่าทีล่าเริงออกมาครับแอเรสบอกว่าไม่เอาหน้าเป็นไปไม่ได้หรอกมันไม่มีทางจบง่ายๆแบบนี้หรอกนะมันจะเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงเราเมื่อกี้ก็เห็นกันอยู่ชัดๆนี่นะว่านั่นนะเป็นเพียงแค่ร่างก๊อปปี้ของโลกิเท่านั้นนะใช่หรือเปล่าล่ะมีการหันมาซาวเสียงหันมาเช็คเสียงกับคนที่อยู่ข้างๆด้วยนะ แต่เราจะเห็นว่าสีหน้าของเฮอร์มิสและซูสนี่คือนิ่งนะครับผมแล้วก็ไม่มีใครตอบกลับแอเรสแต่อย่างใดครับแอเรสบอกว่าเฮ้ยข้าเนี่ยกำลังหมายถึงว่าไอ้เจ้าโลกีเนี่ยมักจะโกหกอยู่ตลอดเลยนี่นาเจ้านั่นเนี่ยเจ้าเล่ห์กันแบบสุดๆเลยหมอนั่นเนี่ยวันๆเอาแต่เล่นตลกนี่คิดจริงๆเหรอว่าเจ้านั่นเนี่ยมันจะตายไปทั้งแบบนี้จริงๆนะฮะและก็เป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่ไม่มีใครตอบแอเรสเลยครับแอเรสก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวก่อนฉันว่าเจ้าโลกีเนี่ยต้องแอบอยู่ที่ไหนสักแห่งแน่ๆเลยแล้วก็ต้องแอบหัวเราะพวกเราอยู่แน่ๆเลยใช่แล้วแหละเจ้านั่นเนี่ยมันมีนิสัยแบบนี้เสมอเลยล่ะนะแล้วแอเรสก็เรียกหาโลกีนะครับเฮ้ยออกมาได้แล้วโลกีเลิกเล่นตลกอะไรแบบนี้ได้แล้วเว้ยออกมาเดี๋ยวนี้เลย แต่พอโลกิไม่ออกมาครับแอเรสก็เริ่มหน้าเสียแล้วครับบอกว่านี่มันหมายความว่ายังไงกันแน่เนี่ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แอเรสนะครับผมไปถามกับเฮอร์มีสครับแอเรสถามว่าเจ้านั่นเนี่ยหายไปไหนกันแน่นะเฮอร์มีสเฮอร์มีสก็พูดออกมาสั้นๆนะว่านี่พี่ชายเหมือนกับจะเป็นการพูดเพื่อเตือนสติแอเรสนะครับแอเรสตอนนี้ก็พูดเสียงสั่นเลยครับบอกว่าไอ้เจ้าโลกีเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่เคยเป็นเพื่อนกับข้าเลยนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเจ้านั่นไม่อยู่แล้วล่ะก็ข้าเนี่ยก็คงรู้สึกเหงาข้าเนี่ยก็คงรู้สึกโดดเดี่ยวนะสิเจ้าบ้าเอ้ยเราได้เห็นน้ำตาของเทพแห่งสงครามแอเรสหลั่งไหลมาซะแล้วล่ะครับเรียกได้ว่าแอเรสเรานี่ก็อ่อนไหวหวั่นไหวกับการจากไปของโลกิอย่างมากมายเลยล่ะครับตัดไปที่ทางด้านเทพคนอื่นๆครับเราจะเห็นว่าพระศิวะเนี่ยเดินออกไปครับแล้วเขาก็บอกว่าโอ้โหไม่คิดเลยนะว่าการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยมันจะทำให้เขาของขึ้นได้ขนาดนี้ครับทางด้านอพอลโลครับผมนอนรักษาตัวอยู่ครับก็บอกว่าการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยมันช่างงดงามนะแจ็คบอกว่าไม่น่าเชื่อเลยนะว่าเขาเนี่ยสามารถเล่นงานสามารถเอาชนะท่านโลกีได้จริงๆนะมันยิ่งใหญ่มากเลยล่ะการต่อสู้ที่ผสมผสานระหว่างมนุษย์กับเทพเจ้านี้ก่อให้เกิดศิลปะขั้นสูงเป็นการต่อสู้ที่ควรค่าแก่การสรรเสริญและยกย่องจริงๆทางด้านวาลคิรี่ครับก็มีการถามแจ็คนะครับว่าในตอนที่วาลคิรี่เนี่ยเห็นว่าท่านโลกิถูกยิงทะลุโล่ไปแล้วเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเธอคิดว่าศึกการต่อสู้คงจบไปแล้วซะอีกนะแต่หลังจากนั้นเนี่ยสถานการณ์มันก็เปลี่ยนกันไปเรื่อยๆเลยแต่ในสุดท้ายแล้วซีโม่เนี่ยกลับสามารถรักษาความสงบเยือกเย็นเอาไว้ได้แล้วก็สามารถยิงตัวจริงได้อีกด้วยเขาทำได้ยังไงกันล่ะแจ็คก็บอกครับว่าถ้าให้เขาพูดเนี่ยเขากล้าบอกได้เลยครับว่านั่นเป็นเพราะความเจ็บปวดนะวาลคิรี่ก็งงๆนะครับว่าความเจ็บปวดที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรนะแจ็คบอกครับว่าตลอดการต่อสู้เนี่ยอารมณ์ของซีโม่นั้นไม่สั่นคลอนเลยแม้แต่น้อยมีเพียง2ครั้งที่อารมณ์ของซีโม่นั้นเกิดการสั่นคลอนและสั่นไหวครั้งแรกคือตอนที่ซีโม่เนี่ยสามารถยิงใส่เฮราเคลสที่มีร่างของท่านโลกีซ่อนเอาไว้อยู่ยังไงล่ะและครั้งที่2ก็คือตอนจบของการต่อสู้ในตอนที่ซีโม่นั้นสามารถยิงท่านโลกีให้ล้มลงได้ในท้ายที่สุดนั่นเองแจ็คอธิบายต่อไปครับว่าดูเหมือนว่าทุกครั้งที่ซีโม่จะทำการพรากชีวิตของใครสักคนเนี่ยเขาจะรู้สึกถึงความเจ็บปวดภายในจิตใจของเขาอย่างรุนแรงอีกนัยหนึ่งเลยก็คือทุกครั้งที่เขายิงร่างปลอมเนี่ยเขาจะไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวดในรูปแบบนั้นเลยดังนั้นเนี่ยเขาจึงสามารถรับรู้ได้ว่าเป้าหมายที่เขายิงไปนั้นเนี่ยมันคือตัวจริงหรือตัวปลอมกันแน่แต่ฮาเลอร์ก็สงสัยอีกอย่างหนึ่งครับแล้วเรื่องของนกล่ะในช่วงสุดท้ายของการต่อสู้ซีโม่เนี่ยเล็งไปที่นกพร้อมกับจังหวะที่ท่านโลกิสลับตัวพอดีเลยนี่นาซีโม่รู้ถึงตัวจริงได้ยังไง แจ็คก็อธิบายต่อไปครับว่าเป็นเพราะว่าความรักและความผูกพันอันลึกซึ้งของซีโมที่มีต่อผืนป่าของฟินแลนด์นั่นเองนะด้วยเหตุนี้เนี่ยซีโมนั้นจึงสามารถสัมผัสได้ว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ผิดปกติอยู่เมื่อซีโมสังเกตการเคลื่อนไหวของนกตัวนั้นแล้วเขาก็เลยเกิดความเคลือบแคลงสงสัยนั่นเองแจ็คเนี่ยกล้าพูดได้เลยว่าสิ่งนั้นแหละทำให้ซีโมได้รับรู้ว่านั่นเองก็เป็นอีกหนึ่งร่างที่โลกิสร้างขึ้นมาฮัลเลิกวอลเคลลี่ครับก็บอกว่าโอ้โหซีโมนี่เป็นคนที่แบบเจ๋งมากเลยสุดยอดมากเลยนะแจ็คก็เสริมนะครับว่าใช่แล้วล่ะนะสำหรับซีโมเนี่ยถือว่าเป็นบุรุษที่ควรค่ากับสมญานามสุดยอดมือสไนเปอร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติอย่างแท้จริงเลยล่ะฮัลเลิกทำหน้าเศร้าๆแล้วก็ถามแจ็คครับว่านี่แจ็คถามอะไรหน่อยสิในช่วงสุดท้ายเนี่ยท่านโลกิเนี่ยเขามีสีแบบไหนกันเหรอฮัลเลิกบอกต่อไปครับว่าท่านโลกิเนี่ยตอนที่เขาเคยเป็นเพื่อนกับพี่สาวบรุนฮิลเนี่ยพวกเราเหล่าน้องสาวเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เคยรู้เรื่องนี้หรอกนะฉันเองก็อยากรู้นะว่าในวินาทีสุดท้ายเนี่ยท่านโลกีเนี่ยรู้สึกยังไงกันแน่มีสีแบบไหนกันแน่ทางด้านแจ็คครับผมก็บอกว่าโอ้โหตอนสุดท้ายเนี่ยสีของโลกีนั้นช่างเป็นอะไรที่งดงามเสียเหลือเกินนะมันเป็นความบริสุทธิ์ที่แท้จริงเลยล่ะปราศจากสิ่งเจือปนมันนับว่าเป็นความรักอันบ้าคลั่งเลยแล้วเราก็จะเห็นภาพออร่าของโลกินะครับผมก่อนตายที่มันแบบว่าสว่างวาบขึ้นมานะตัดมาที่ด้านทอบ้างครับทอก็เฝ้าดูการต่อสู้นี้อยู่ครับแล้วเราก็จะเห็นว่าค้อนของทอเนี่ยก็มีปฏิกิริยาอะไรบางอย่างครับทอเนี่ยก็จับค้อนของเขาครับแล้วก็บอกว่าอ๋อเป็นแบบนี้สินะเจ้าเองก็เหมือนกันอย่างนั้นเหรอเจ้าเนี่ยกำลังรู้สึกเศร้าสินะแหมเรียกได้ว่าแม้แต่ค้อนของทอเนี่ยยังรู้สึกเศร้าที่โลกิจากไปเลยนะตัดมาที่ทางด้านชากะและบรุนฮิลครับชากะก็บอกว่าอ้าวจะพูดยังไงดีล่ะเนี่ยการต่อสู้นี้เนี่ยมันสุดยอดจริงๆเลยสินะเราก็จะเห็นว่าบรุนฮิลเนี่ยครับผมเหมือนกับซ่อนสีหน้าพยายามเก็บอารมณ์เก็บอาการไว้อยู่ครับชากะก็บอกต่อไปครับว่าความมุ่งมั่นที่เขาแสดงออกมาเนี่ยฉันเนี่ยมีลางสังหรณ์ว่ามันไม่ใช่แค่เพราะว่าเขาเนี่ยอยากจะชนะในศึกแร็กนาร็อกครั้งนี้เพียงเท่านั้นหรอกนะใช่ไหมแต่บรุนฮิลเนี่ยไม่ตอบอะไรชากะเลยครับแล้วเธอนั้นก็เดินออกไปดื้อๆครับเธอบอกว่าเธอเนี่ยขอตัวก่อนก็แล้วกันนะ <laughs> เดินหนีกันซะอย่างนั้นครับชากาก็บอกว่าโอ้ทำตัวชัดเจนมากเลยนะเก็บความเจ็บปวดไว้ไม่อยู่เลยนะเนี่ยเก็บสีหน้าไม่อยู่เลยนะบุญฮิล เหมือนกับชากะเองเนี่ยน่าจะเรียกว่าไงพอรู้ถึงเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างบรุนฮิลกับโลกิอะไรประมาณนั้นนะแถมชากะยังมีการบอกอีกด้วยครับว่าแหมชีวิตของวัยรุ่นเนี่ยมันช่างเป็นอะไรที่วุ่นวายกันจริงๆเลยนะตอนนี้เราจะเห็นว่าบรุนฮิลนั้นเข้ามาในห้องครับห้องนี้เนี่ยก็เหมือนกับเป็นสถานที่เคารพศพนะครับสำหรับคนที่ตายไปแล้วจากไปแล้วในศึกแร็กนาร็อกครั้งนี้ครับและแน่นอนครับว่าผู้เสียชีวิตรายล่าสุดเนี่ยก็คือโลกินั่นเองครับทางด้านบรุนฮิลก็บอกว่าสิ่งที่ท่านทำกับฉันและซีกเนี่ยตอนนี้เนี่ยฉันเข้าใจแล้วละเพื่อคนที่ท่านรักท่านเนี่ยจึงยอมที่จะกลายเป็นตัวตลกความสุขของท่านความเจ็บปวดของท่านท่านเนี่ยไม่มีความลังเลเลยแม้แต่วินาทีเดียวมันก็เหมือนกับที่ท่านชากะกล่าวไว้นั่นแหละนะเราสองคนเนี่ยเหมือนกันและเพราะแบบนั้นแหละตราบจนกว่าที่ทุกอย่างจะจบสิ้นข้าเนี่ยจะไม่ขอโทษท่านหรอกนะแล้วบรุนฮิลนั้นก็หลั่งน้ำตาออกมาครับเรียกได้ว่าบรุนฮิลเนี่ย ตอนนี้เนี่ยรู้แล้วล่ะครับว่าโลกีนั้นคิดยังไงกับเธอกันแน่ครับและบรุนฮิลนั้นถึงแม้ว่าจะอยู่ฝ่ายตรงข้ามกับโลกีครับแต่เธอนั้นก็เสียใจอย่างมากเช่นกันกับความตายของโลกีนะตัดไปด้านหนึ่งครับทางด้านเกลได้ทราบผลแล้วครับว่าในรอบที่ 11 นั้นฝ่ายมนุษย์เป็นผู้ชนะซีโม่ได้รับชัยชนะต่อโลกิแล้วนั่นเองครับเกลก็บอกว่าดูเหมือนว่าศึกครั้งนี้เนี่ยมันใกล้จะจบแล้วสินะเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยชัยชนะของมนุษยชาติก็มีถึง 6 ครั้งแล้วแม้แต่ท่านโลกิเนี่ยยังแพ้เลยนี่นาและชัยชนะอีกเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นมนุษยชาติก็จะรอดพ้นแล้วละทางด้านนอตราดามุสก็พูดกับซีกนะครับบอกว่าดูสิคนพวกนั้นเนี่ยหลอกให้เจ้าเนี่ยมาติดอยู่ที่นี่แต่ตอนนี้เนี่ยโลกีเนี่ยดันไปติดอยู่ที่ดีฟเฮลซะแล้วนะฮ่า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 รู้สึกยังไงบ้างล่ะนายเนี่ยต้องดีใจสุดๆไปเลยใช่ไหมแต่เราก็จะเห็นว่าซิกฟรีกนี่ก็มีท่าทีเศร้าโศกเสียใจนะผมหลั่งน้ำตากับเขาเหมือนกันจ้า ซิกฟีบอกครับว่าในตอนนั้นเนี่ยฉันเองเนี่ยก็เกลียดเขามากๆเลยนะแต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยฉันก็ไม่อยากให้ใครต้องไปอยู่ที่นีฟเฮลหรอกแม้แต่กระทั่งศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดของฉันก็ตามโอ้โหซิกฟีดมึงก็พ่อพระจริง ร้องไห้ให้กับศัตรูเลยทีเดียวเชียวนะทางด้านนอตราดามุสก็บอกว่าโอเคโอเคขอโทษแล้วกันนะแหมฉันไม่น่าพูดแบบนี้ออกไปเลยนะนอตราดามุสบอกต่อไปครับว่าแต่นอกจากนี้เนี่ยสิ่งที่ฉันยังคงเป็นกังวลเลยก็คือเรื่องของบรุนฮิลยังไงล่ะเธอเนี่ยเป็นคนตัดสินใจในการต่อสู้ครั้งนี้ทำให้โลกิต้องพ่ายแพ้นี่นา นอกจากนี้แล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยพวกเขาเนี่ยจะยังโอเคกันดีอยู่หรือเปล่านะทางด้านเกลก็ถามนะครับว่านอตราดามุสพูดถึงอะไรกันแน่นะนอตราดามุสบอกว่าลองคิดดูสิตอนนี้เนี่ยเทพเจ้าเนี่ยใกล้ที่จะถึงจุดพ่ายแพ้แล้วล่ะนะถ้าพวกเขาพลาดอีกแค่ครั้งเดียวเนี่ยทุกอย่างก็จะจบสิ้นแล้วล่ะรู้หรือเปล่าพูดอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือแผนการยิ่งใหญ่ของโอดินนั้นเนี่ยกำลังจะล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงแล้วนั่นเองเอาจริงๆแล้วนะแม้แต่ฉันเองเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าหลังจากนี้เนี่ยโอดินเนี่ยจะทำอะไรต่อไปกันแน่ซึ่งนั่นแหละครับพอพูดแบบนี้เนี่ยทางด้านเกลเองก็รู้สึกว่านั่นน่ะสิแล้วหลังจากนี้เนี่ยไอ้เจ้าโอดินมันจะเอายังไงกันแน่ครับเธอเองก็แบบว่ามีความรู้สึกแบบเป็นห่วงพี่สาวขึ้นมานะตัดมาที่ทางด้านบลุนฮิลครับบลุนฮิลเนี่ยครับผมเดินออกมาจากห้องปิดประตูได้แป๊บเดียวครับคนเบื้องหน้าที่ปรากฏตัวขึ้นมาต่อหน้าเธอครับผมมีบรรยากาศที่น่ากลัวกดดันกันแบบสุดๆครับ <laughs> ซึ่งคนคนนั้นก็คือโอดินนั่นเองครับโอดินก็ถามนะครับว่าเฮ้ยเป้าหมายของเจ้าเนี่ยมันคืออะไรอย่างนั้นเหรอฮะบรุนฮิลนี่ถึงกับตกใจเลยครับว่าโอ้โหคนที่โผล่มาเป็นท่านโอดินบรุนฮิลก็ตอบด้วยสีหน้าหนักแน่นนะว่าแน่นอนอยู่แล้วสิ่งที่เธอทำเนี่ยก็เพื่อกอบกู้มนุษยชาติยังไงล่ะโอดินนี่ทำหน้าตึงใส่เลยครับบอกว่านี่เจ้าเนี่ยคิดจริงๆเหรอว่าข้าเนี่ยจะไม่ได้สังเกตเห็นอะไรเลยนะฮะบรุนฮิลข้าถามเจ้าว่าเป้าหมายที่แท้จริงที่อยู่เบื้องหลังการทำสงครามครั้งนี้ของเจ้าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่บอกข้ามาซะดีๆบรุนฮิลนี่ยิ้มแบบโรคจิตขึ้นมาเลยจ้าแล้วก็บอกว่า <laughs> มันแน่นอนอยู่แล้วล่ะนะเป้าหมายของฉันเนี่ยก็คือเพื่อฆ่าแกยังไงล่ะเรียกได้ว่าบรุนฮิลนั้นประจันหน้ากับโลกิแบบไม่หวั่นกลัวไม่หวั่นเกรงเลยล่ะครับบรุนฮิลเนี่ยเรียกได้ว่าตอนนี้ครับประกาศสงครามแบบตรงๆแบบซึ่งซึ่งหน้ากับ last boss อย่างโอดินแล้วล่ะครับแล้วก็เป็นการจบเรื่องราวตอนล่าสุดแต่เพียงเท่านี้ครับ